ในปี 2026 นี้โลกของอากาศยานขับไล่กำลังก้าวสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง และหนึ่งในชื่อที่ยังคงครองตำแหน่ง สุดยอดแห่งเวหา อย่างเหนียวแน่นนั่นคือ F-22 Raptor เครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดจากสหรัฐอเมริกา วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ F-22 Raptor ในบริบทของประเทศไทยว่าทำไมมันถึงถูกพูดถึงอีกครั้งในปีนี้ แอลมันจะเกี่ยวข้องกับกองทัพอากาศไทยอย่างไร F-22 Raptor เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 ที่ถูกออกแบบโดยบริษัท LockheedMartin เพื่อทำภารกิจเหนือความสามารถของเครื่องบินรุ่นก่อนๆมันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินที่เร็วหรือบินสูงเท่านั้น แต่เป็นระบบรบทางอากาศที่ครบวงจร ทั้งการล่องหนความคล่องตัวสูงระบบเรดาร์ที่ล้ำสมัยและอาวุธที่แม่นยำโดยในปี 2026 นี้มันยังคงได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ไม่มีใครเทียบได้ สำหรับประเทศไทยชื่อของ F-22 Raptor ไม่ใช่สิ่งใหม่ในวงการกลาโหมเพราะในอดีตกองทัพอากาศไทยเคยให้ความสนใจอย่างมากกับเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นนี้ แม้ว่าในช่วงต้นทศวรรษ 2000 สหรัฐอเมริกาได้ออกกฎหมายห้ามส่งออก F-22 ให้กับประเทศอื่นๆ แต่ในปี 2026 นี้กระแสการพูดถึง F-22 ในไทยกลับมาอีกครั้งโดยเฉพาะในแวดวงนักวิเคราะห์ด้านกลาโหมและแฟนๆสายทหารเพราะไทยกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุงกำลังรบทางอากาศเพื่อรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆและความเปลี่ยนแปลงของภูมิภาค แม้ปัจจุบัน F-22 จะถูกหยุดสายการผลิตไปแล้วตั้งแต่ปี 2011 แต่หลายฝ่ายเชื่อว่าหากประเทศไทยมีความสนใจจริง และสามารถจัดทำข้อตกลงพิเศษกับสหรัฐอเมริกา ได้ก็อาจมีโอกาสได้รับเครื่องมือมือสองที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่การทูตด้านความมั่นคงระหว่างประเทศเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว F-22 Raptor มีขุมพลังจากเครื่องยนต์ Pratt & Whitney F119 2 เครื่องทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมท 2.25 และบินได้สูงกว่า 65,000 ฟุตสิ่งที่ทำให้มันแตกต่างจากเครื่องบินขับไล่ทั่วไป คือระบบ stealth หรือล่องหนที่แทบจะตรวจจับไม่ได้ด้วยเรดาร์ทั่วไป นอกจากนี้ยังสามารถทำการรบแบบอากาศสู่อากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยอาวุธอย่าง AIM 120 AMRAAM และ AIM-9 Sidewinder พร้อมทั้งความสามารถในการโจมตีภาคพื้นดินด้วย JDAM ที่มีความแม่นยำสูง หากพูดในมุมมองของไทยการมีเครื่องบินล่องหนเช่น F-22 เข้ามาประจำการจะช่วยยกระดับความสามารถทางอากาศของประเทศอย่างก้าวกระโดด จากเดิมที่เรามี F-16 และ JAS 39 ไกรเพนอยู่แล้ว F-22 จะเป็นชั้นเชิงใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ และเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงขีดความสามารถในการป้องปรามภัยคุกคามในภูมิภาค อย่างไรก็ตามมีคำถามสำคัญตามมาคือ ไทยจะสามารถครอบครอง F-22 ได้จริงหรือไม่ คำตอบคือเป็นเรื่องที่ยังไม่มีความชัดเจน เพราะเครื่องบินรุ่นนี้ยังถือเป็นเทคโนโลยีระดับสูงที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกา ต้องอนุมัติเป็นพิเศษ แต่อย่างที่ทราบกันดีว่าในปี 2026 ไทยได้มีการลงนามความร่วมมือทางทหารกับหลายประเทศในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก รวมถึงกับพันธมิตรหลักอย่างสหรัฐอเมริกา หากมีการเปิดช่องทางพิเศษอาจมีโอกาสที่จะได้ใช้เทคโนโลยีบางส่วนจาก F-22 หรือแม้แต่การฝึกนักบินร่วมกับฝูงบินของสหรัฐอเมริกา อีกประเด็นที่ต้องพิจารณาคืองบประมาณในการจัดหาเครื่องบินขับไล่แบบ F-22 Raptor โดยเครื่องหนึ่งมีมูลค่าประมาณ 150 ล้านดอลลาร์หรือราว 5,400 ล้านบาทซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับประเทศไทย แต่หากคิดในแง่ขององค์การลงทุนระยะยาวเพื่อป้องกันประเทศ และเทียบกับประสิทธิภาพที่ได้รับ ก็อาจถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว โดยเฉพาะในบริบทที่ประเทศเพื่อนบ้านหลายแห่งเริ่มมีการจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เช่น Su-35 J-20 หรือแม้แต่ FA-50 รุ่นปรับปรุง ในด้านยุทธศาสตร์ F-22 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่ยังเป็นอำนาจอากาศ ที่สามารถเปลี่ยนดุลพลังในภูมิภาคได้ หากประเทศไทยสามารถนำมาใช้ร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ เช่นเรดาร์ระยะไกล ระบบสื่อสารดิจิทัลและอาวุธต่อสู้อากาศสมัยใหม่จะช่วยให้กองทัพอากาศไทยมีศักยภาพใกล้เคียงกับชาติชั้นนำในเอเชีย ในแง่ขององค์การฝึกฝนบุคลากรและการบำรุงรักษา ก็เป็นอีกความท้าทายที่ไทยต้องเตรียมพร้อม เพราะ F-22 มีระบบที่ซับซ้อนและต้องการทีมวิศวกรที่เชี่ยวชาญ หากจะใช้จริงต้องมีการลงทุนในด้านบุคลากรควบคู่ไปด้วย รวมถึงศูนย์ซ่อมบำรุงที่มีมาตรฐานเทียบเท่ากับต่างประเทศ แม้ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าไทยจะจัดหา F-22 Raptor หรือไม่แต่เสียงเรียกร้องจากทั้งประชาชน นักวิเคราะห์และผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง ก็สะท้อนให้เห็นว่า F-22 ไม่ใช่แค่เครื่องบินธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของศักยภาพและการเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคต สุดท้ายนี้ไม่ว่าไทยจะสามารถเป็นเจ้าของ F-22 หรือไม่สิ่งสำคัญคือการเตรียมพร้อมทางด้านยุทธศาสตร์ การสร้างความร่วมมือกับประเทศพันธมิตร และการพัฒนาบุคลากรในประเทศให้สามารถรองรับเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นนี้ได้ เพราะในสนามรบแห่งอนาคตความได้เปรียบทางอากาศคือกุญแจสำคัญที่จะตัดสินชัยชนะ F-22 Raptor จึงไม่ได้เป็นแค่เรื่องของเครื่องบิน แต่มันคืออนาคตขององค์การป้องกันประเทศในโลกยุคใหม่ และประเทศไทยเองก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเพื่อเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดให้กับความมั่นคงของชาติ หากคุณต้องการให้เพิ่มเสียงบรรยาย ตัดต่อภาพหรือแทรกคำบรรยายเพิ่มเติมในวิดีโอ แจ้งได้เลยครับ